เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆคราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้ เราก็ นึกทบทวน ถึงคำสอนคำแนะนำที่ผ่านมา ไม่หยาบให้ตรึก ละเอียดให้แตะ ใครที่ ใจยังหยาบอยู่ แล้วก็ต้องตรึกธรรมะกันเรื่อยไป นึกเป็นภาพ เป็นดวงใสๆเป็นพระแก้วใสๆเป็นหลวงปู่หรือคุณยาย หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย จะเป็นเพชรนิลจินดา ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ผลหมากหลากไม้อะไรเป็นต้น แล้วก็ตรึกเอาไว้เรื่อยๆ ถ้าเราตั้งใจกันจริงๆแล้วเนี่ย ต้องสมหวัง สมหวังดังใจทุกคน เพราะฉะนั้นหยาบก็ให้ตรึกตรึกเอาไว้เรื่อยๆสักวันหนึ่ง ใจจะละเอียด พอใจละเอียดแล้วเนี่ยมันไม่ต้องการ ความรู้สึกหยาบๆของกายเนื้อ ก็ค่อยๆเลือนไปหายไป กายก็ว่างไปเลยนะ แต่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับอวกาศที่เคว้งคว้าง เป็นอันหนึ่งเดียวกับแสงบ้าง บางครั้งดวงธรรมบังเกิดขึ้น บางครั้งองค์พระบังเกิดขึ้น นี่จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ที่นี้สำหรับผู้ที่ถึงจุดตรงนี้แล้วนะ ขั้นต่อไปคือแตะแตะใจ แตะใจของเราเบาๆ ไปในสิ่งที่เรามีประสบการณ์ที่เราเข้าถึงนะ จะเป็นดวงเป็นองค์พระเป็นแสงสว่าง แตะไปเบาๆเดี๋ยวมันจะดูดเข้ากลางไปเรื่อยๆกายและใจก็จะขยาย ออกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวฝึกกันอย่างนี้ไป ทั้งนั่งทั้งนอนทั้งยืนทั้งเดิน ในอิริยาบถนอนพักผ่อนนะ เราคุ้นเคยกับการนอนวันละ6 ชั่วโมงบ้าง 7-8 ชั่วโมงบ้าง คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่ได้หลับ จำนวนชั่วโมงขนาดนี้เนี่ย มีความรู้สึกเหมือนว่าเราพักผ่อนไม่เต็มที่ เลยกลายเป็นความกังวลไป เหมือนอย่างบางท่านที่มีประสบการณ์นั่นแหละ จริงๆแล้วนะการหลับนะยังไม่ใช่เป็นการ พักผ่อนที่สมบูรณ์ บางครั้งเรายังฝัน ตื่นมายังเมื่อยยังซึมยังมึนก็มี การหลับที่สมบูรณ์คือใจนะต้อง หลับอยู่ในกลางสมาธิ อยู่ในกลางอู่แห่งทะเลบุญที่ โล่งๆว่างๆลื่นไหลเข้ากลาง มีความสว่าง มีดวงมีองค์พระ งั้นเราอยู่กับตรงนั้นไปเถอะ และลืมไปเลยว่า เวลานะมันผ่านไปกี่ชั่วโมง เหลืออีกกี่ชั่วโมงที่เราจะหลับแบบปกติ ไม่ต้องไปคำนึงถึง พอตื่นตอนเช้ามาเราก็สังเกต เห็นได้ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วนะ มันไม่มึนไม่ซึมไม่เมื่อยไม่งง นั่นแหละคือการหลับที่สมบูรณ์ เป็นการหลับแบบลึก หลับลึกๆที่มีการตื่นตัวภายใน เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ชาวโลกไม่รู้จัก แต่มีอยู่จริงในมนุษย์ทุกๆคน เป็นแต่เพียงเขาไม่รู้จัก และไม่เฉลียวใจว่ามีสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งดีๆอยู่ในตัวของตัว ไม่มีใครไปบอก ไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาถึงจุดแหล่งแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราจะหลับด้วยวิธีการใหม่ คือหลับแต่ตาแต่ตื่นตัวภายใน ในชั่วโมงที่เราจะต้องนอนหลับพักผ่อน แต่แบบมันมีความโปร่งภายใน ใจเกลี้ยงเกลานะ เราก็ควรจะ ปล่อยมันไป ตามใจ อย่าไปฝืนใจ ตามใจที่เข้าถึงประสบการณ์ ภายในอย่างนี้เนี่ยอย่าไปฝืนประสบการณ์ และเดี๋ยวจะมีสิ่งที่ ดีๆที่น่าศึกษา เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ภายใน มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นอุปการะ ในการที่จะศึกษาวิชาธรรมกายต่อไปเนี่ย เพราะนั้นจะไป วิตกกังวลถึงการ หลับพักผ่อนที่ไม่เป็นไปตามปกติ ของมนุษย์ธรรมดา มนุษย์ธรรมดาหลับเพราะมีกิเลสเข้าไปบังคับ เข้าไปครอบงำ หลับก็ตื้นๆหลับแล้วก็ยังฝันตื่นมาก็ยังมึนยังซึมอยู่ ยังไม่สดชื่นเหมือนนอนไม่พอสักที มนุษย์หลับแบบนั้นเขาเรียกว่าหลับไหล ที่นี่ไม่ใช่ นี่ตื่นตัวภายใน นี่รู้จักกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามีประสบการณ์อย่างนี้เนี่ยฝึกต่อไป หยุดต่อไปนิ่งไปเรื่อยๆให้วันกับคืนน่ะเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกัน กลางวันคือกลางคืน กลางคืนคือกลางวัน เป็นผู้ที่มีราตรีเดียว โพรงภายในอย่างนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ถึงจุดนี้ก็ฝึกต่อไปนะลูกนะ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง พอหยุดนิ่งถูกส่วนเดียวก็ได้ทุกคนนั่นแหละ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครง่วง ใครตึง ก็ปล่อยให้มันหลับไปเลย ในกลางอู่แห่งทะเลบุญ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็ว่ากันใหม่ ทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว คืนนี้ทุกๆคนนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติปิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต